สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาธนูนะครับ เกี่ยวกับดาวจตุรเทพก็คือดาว ใหญ่ทั้ง4ดวงก็จะมีดาวพฤหัส ดาวราหู ดาวเสาร์และก็มฤตยูนะครับ แล้วบังเอิญว่า เมื่อหลายวันก่อนน่ะ มี ท่านหนึ่งมาดูดวงกับผมนะฮะแล้วก็เนี่ยอยู่ธนูนี่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ คือดวงดาวเขามาเปลี่ยนแปลงและชีวิตเขาเป็นอย่างนั้นพอดีเนี่ยก็เลยน่าสนใจก็เลย เอาเรื่องราวมาคุยกัน ในคลิปนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้ลัคนาธนูเนี่ยครับ ดาวประจำตัวท่านเนี่ยก็คือพฤหัส นะฮะ พฤหัสท่านในช่วงนี้ เรียกว่า จะบอกว่าสวยสุด ในบรรดา12ราศีหมายถึงว่า <coughs> ของธนูเนี่ยนะของธนูเนี่ย พฤหัสจุดเนี้ย สวยที่สุดเลยนะครับ แล้วอะไร ถ้าพูดกันตรงๆว่า พฤหัสกุมรักของธนูเนี่ย กับ พฤหัสที่ไปอยู่มีนหมายถึงลัคนาธนูเนี่ยพฤหัสที่อยู่ตรงที่อยู่เป็นเกษตรเนี่ยกลับไปเป็นเกษตรที่มีนเนี่ย ผมว่าที่มีนเนี่ย สวยกว่าเพราะอะไรเพราะว่า ได้หนึ่งปทุมเกณฑ์นะฮะปทุมเกณฑ์สอง ตัวเองก็เป็นเกษตรด้วยใช่ไหมเพราะไปเป็นเกษตรที่มีนเนี่ย ก็หมายความว่าตัวเองก็เป็นเกษตรด้วยเหมือนกันนะฮะได้เป็นเกษตรด้วยและได้พระหัสสี่ด้วยปทุมเกณฑ์ด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นเกษตรที่พันธุด้วย นะครับ พระหัสธาตุดินอยู่ราศีธาตุน้ำนะฮะสวยกว่าตรงที่ว่าพระหัสธาตุดินอยู่ราศีธาตุไฟ นะฮะ นะครับเป็นเกษตรที่ตัวเองเนี่ยกลับไปเป็นเกษตรที่มีนเนี่ยเกษตรที่มีนเนี่ย มันเรียกว่าไง มัน ลง มันเข้าที่เข้าทางกว่าตรงราศีตรงธาตุนะตรงธาตุนะครับความเป็นเกษตรตรงธนูก็ดีเป็นมีนก็ดีแต่ ธนูเป็นไฟ พฤหัสเป็นดินนะครับ แต่ถ้าที่มีนเนี่ยมีนท่านเป็นน้ำนะฮะราศีเขาเป็นน้ำ แต่ตัวท่านน่ะเป็นดิน น้ำลงดิน ชุ่มฉ่ำครับงอกเงยครับไม่ต้องคิดมากเลยงอกเงยนะฮะ ทีนี้ การเงินก็เป็นเกษตรในช่วงนี้ นะครับธนูเนี่ย <coughs> ธนูเนี่ยครับ การเงินก็เป็นเกษตร สหัชชะ ไปอยู่อะไรไปอยู่ปุตตะ ก็ยังดีก็ดีนะพูดถึงก็ดี ทีนี้มันเป็นอย่างนี้เอาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ธนูเนี่ยปีนี้เป็นอย่างไรตัวเองเนี่ยจะต้องไปยุ่งวุ่นวายกับบ้าน นะฮะเพราะพันธุเนี่ยอาจจะวุ่นวายเกี่ยวกับพ่อก็ได้ บ้านก็ได้ รถก็ได้ที่ดินก็ได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ของครอบครัวก็ได้จะไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องอย่างนั้นนะครับ โดยอะไรโดยพระเสาร์เนี่ยส่งกำลังถึงพระรหัสเนี่ย พระเสาร์ก็จะเอื้อมก็คือการเงินน่ะจะเอื้อมไปถึงตัว เกี่ยวกับพันธุแสดงว่าคุณจะใช้เงินเกี่ยวกับพันธุ อาจจะใช้เงินเกี่ยวกับพ่อแม่ อาจจะใช้เงินเกี่ยวกับบ้านที่ดินรถยนต์ ผู้หลักผู้ใหญ่ของครอบครัว อันเนี้ย ช่วงเนี้ยปีเนี้ยคุณจะใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะฮะเป็นหลักเลยอาจจะเป็นหลักก็ได้เป็นหลักเลยแหละเพราะว่าอยู่ตรงนี้เป็นปีน่าจะเรื่องนี้เป็นหลักนะครับ ทีนี้พอมาดูดาวอื่นประกอบเนี่ย เจ้าเรือนลัคนาราศีกุมเนี่ย ก็คือราหูเพื่อนรักของการเงินคุณเนี่ยนะฮะ สหัชชะภพสหัชชะ ไปปุตตะ อันนี้ทายอย่างไร สหัชชะสังคม สิ่งแวดล้อมสังคมเนี่ยก็ได้สหัชชะ ญาติ เพื่อน พี่น้อง การติดต่อใกล้ๆนี่คือความหมายของสหัชชะ ไปอยู่ปุตตะปุตตะคืออะไรบุตรบริวาร สิ่งใหม่ๆ ความยินดีในเรื่องใหม่ๆนี่ความสำเร็จ เกี่ยวกับการศึกษาก็ได้นะเกี่ยวกับการศึกษายังทายได้เลย ทีนี้เอายังไงดีอ่ะอันนี้บ้านพ่อแม่ใหม่ๆทายไม่ได้ผมให้น้ำหนักไปที่ บ้านเพราะอะไรเพราะถ้าเราเอาราหูเนี่ยมาประกอบเนี่ย น้ำหนักน่าจะอยู่ที่บ้านมากกว่า นะฮะ สังคมใหม่ๆเกี่ยวกับพ่อแม่ใหม่ๆไหมไม่น่าเกี่ยวกับพ่อแม่นะสังคมใหม่ๆญาติพี่น้องใหม่ๆเหรอ ญาติพี่น้องใหม่ๆยังไงอ่ะมันไม่เข้ากันผมให้น้ำหนักที่สังคม ตรงนี้ผมให้น้ำหนักที่บ้านไม่ค่อยให้น้ำหนักที่รถเท่าไหร่ เพราะอะไร เพราะตรงนี้ถ้าผมตีความว่าสังคมเนี่ย ตรงนี้รถ เมื่อเจ้าชะตาไปซื้อรถ หรือไปมีรถใหม่ ไปยุ่งเกี่ยวกับรถจะได้สังคมใหม่ไหม ก็ไม่น่าเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นบ้านนะ บ้านได้สังคมใหม่ เข้าประเด็นเลยคือมีลูกค้ามาดูดวงอะนะฮะ <coughs> ท่านมาเกี่ยวกับลัคนาธนูเนี่ย เมื่อทายกันไปทายกันมาก็ได้ส่งผลที่ว่าปีนี้เจ้าชะตาจะติดต่อเรื่องบ้าน นะฮะโดยใช้เงิน ไปติดต่อเรื่องบ้านนะฮะ สหัชชะคือสังคมใหม่ๆเนี่ย นะฮะจะได้สังคมใหม่ๆก็คือเหมือนกับเราย้ายที่อยู่เนาะแต่เจ้าชะตาท่านเนี้ย เดิมทีเขาอยู่คอนโดมิเนียมไง แล้วการงานปีนี้ธนูของเขาอะการงานปีนี้ของเขาดี ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็ทำให้ มีรายได้ที่ดีขึ้น ก็เลยไปซื้อบ้านเดี่ยวเลยทีนี้ นะครับ คือเขาดูกับผมก่อนผมทายว่าเดี๋ยวนะ ประมาณนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านสังคมเลยนะอะไรประมาณนี้จะไปวุ่นวายเกี่ยวบ้านรถยนต์อะไรเงี้ยเขาก็เลยกลับมาคุยกันใหม่ เขาบอกโอ้ก็มีส่วนที่ทายไปก็โอเคเลยนะเขาไปซื้อบ้านใหม่เนี่ย <coughs> เขาไปซื้อบ้านใหม่ นะฮะใช้เงินไปซื้อบ้านใหม่ แล้วก็ ราศีกุมเนี่ย เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ สหัชชะ สังคมใหม่ๆนะครับตรงเนี้ยมันอยู่ที่ว่า3ดวงเนี้ยอย่าให้เป็นกาลกินีนี่ตรงนี้เลยฮะ3ดวงเนี้ยพระรหัส ราหูพระเสาร์ ของเขาเนี่ยเขาได้ราหูเป็น สี นะฮะเขาได้ราหูเป็นสี นะครับผม พระรหัสตัวเขาเองเป็นเดช นะฮะพอราหูสีพระรหัสเป็นเดชทันทีเลย ฮะ อันนี้ก็เป็นอายุเนี่ยถึงจะไม่หวือหวามากแต่ก็อยู่ในภูมิดีนะครับการเงินอยู่ในภูมิดีตัวเองเป็นเดช ราหูเป็นอะไรราหูก็เป็นสีนะครับ ได้สังคมดีๆพอเป็นสีสังคมเป็นยังไงสังคมที่ดีขึ้นไง ง่ายๆเลยสังคมที่ดีขึ้นตัวเองมีอำนาจราชศักดิ์ การงานเห็นตัวเองเป็นเดชไงการงานก็เลยดีด้วยเพราะว่าตัวเองเป็นเดชด้วยนะครับตัวเองเป็นเดชด้วยนะฮะเดชไปลงบ้านก็คือจะได้บ้านที่มีอำนาจราชศักดิ์ก็จากคอนโดเป็นบ้านเดี่ยว สังคมเป็นสีสังคมที่ดีกว่าเก่าแน่นอนการเงินนี่ไม่เป็นไรฮะการเงิน ทักษะอายุก็กลางๆครับไม่เสียไม่หายอะไรฮะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีปกติ นะครับก็เลย เขาได้สังคมดีๆ แล้ว ส่งผลให้การเงินเขาเนี่ยเขามาใช้เงินเนี่ย ไปซื้อบ้านใหม่ เพราะว่าตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับบ้านแล้วเป็นเดชแล้วบ้านจะต้อง มีอำนาจราชศักดิ์แล้วเนี่ย ที่อยู่ที่แล้วก็ ตัวเองเป็นสถิตภพพันธุด้วยก็เลยต้องหาอะไรหาบ้านนะคันนี้ นะฮะหาบ้านที่มีสังคมที่ดีขึ้น นะครับผมโดยใช้เงิน และอีกดวงหนึ่งก็คือที่ราศีเมษมีอะไรอยู่มฤตยูอยู่ ทีนี้มฤตยูของท่านเนี้ย ดูแล้วมฤตยูเกิดเนี่ย ไม่ร้ายเท่าไหร่เนาะดีจังคนมีมฤตยูที่ไม่ค่อยร้ายเนี่ย อันนี้ถือว่าดีนะเวลาที่เขา มาทำองศา อะไรกับ มฤตยูจรเนี่ย มันบางทีของเดิมมาไม่ร้ายของใหม่ก็ไม่ค่อยร้ายนะ และทีนี้ยังไงอ่ะโชคชะตาโดยใหญ่ของเขาอ่ะเพราะว่ามฤตยูเนี่ยดาวอาเพศดาวเปลี่ยนแปลง นะฮะมาอยู่อะไร มาอยู่ในภพ ปุตตะอยู่ในภพปุตตะเขามาจากอะไรเขาก็มาจากที่เดียวกับพระราหูนี่แหละมายังไงก็มาจากสหัชชะนะฮะแต่คนละหน้าที่กันนะอันนี้คือดาวเปลี่ยนแปลง นะอันนี้คือดาวมัวเมา นิสัยจะไม่เหมือนกัน ทายราหูเนี่ยก็ทายว่าพอดีมีทักษะจับก็เป็นสีก็จะได้อยู่ในสังคมใหม่ๆทีนี้ก็ มฤตยูก็เปลี่ยนแปลงเลยดิเขาเป็นดาวเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะฮะ แต่จะเปลี่ยนให้เขาสังคมใหม่ๆที่ดีอ่ะเป็นสีอ่ะฉันไม่ให้หรอกไม่ได้ นี่สามองค์นี้เขารวมหัวกันแล้วว่าจะดีนะฮะสามองค์นี้เขาดีอ่ะแล้วเขาสัมพันธ์ถึงกันดีอ่ะ ท่านก็ต้องดี นะฮะก็เลยเปลี่ยนแปลง สังคมเหมือนกันเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือไปหลังมืออ่ะก็เคยอยู่คอนโดล้านประมาณ1 ล้านบาทเขาบอกนะคอนโดเดิมของเขาก็ประมาณ1 ล้านก็ไปซื้อบ้านใหม่ประมาณ4 ล้านอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ ไปซื้อบ้านใหม่4 ล้านบาท ก็เท่ากับมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมแบบหน้ามือเป็นหลังมือคราวนี้มีที่ดินมีที่จอดรถส่วนตัวปลูกต้นไม้ได้เลี้ยงหมาได้ อย่างนั้นกันเลยอย่างนั้นกันเลยประมาณนั้นอ่ะเนี่ยฮะ ทีนี้ก็เลยอยากจะบอกว่า หากท่านใดเนี่ยอยู่ลัคนาธนูเนี่ย ถ้าสามองค์เนี้ย ไม่เป็นกาลกินีสักองค์หนึ่งเนี่ยนะ ผมว่าปีนี้ดี ใช้คำว่าปีนี้เพราะอะไร เพราะ พระราหูเนี่ยสัมพันธ์ถึงพระเสาร์พระเสาร์สัมพันธ์ถึงพระพฤหัสที่เป็นตนุรักษ์ท่านด้วย นะครับ นะฮะแล้วก็เป็นเจ้าเรือน พันธุด้วยเป็นเกษตรพันธุด้วย แล้วเสาร์เป็นเกษตรพระฤหัสก็เป็นเกษตรนะฮะส่วนราหูไม่เป็นเกษตรแต่ก็มีตำแหน่งที่ไม่ขี้เลี้ยวขี้เหร่และพละกำลังนี่ มหาศาลเลยนะพระราหูตรงเนี้ยนะฮะ ลมอยู่ธาตุไฟเนี่ย กำลัง โชติช่วงมากเลยแสดงว่าราหูก็มีกำลัง อาจจะไม่เท่าเกษตรสององค์นี้หรอก นะฮะแต่ก็พอตัวแหละผมจะบอกให้และพระมฤตยูก็ใหญ่นะ อากาศธาตุลม มาอยู่ในไฟเนี่ยต้นธาตุด้วยเนี่ย นะฮะ มฤตยูหรือราหูก็จะยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ ทีเนี้ยถ้าปีไหนอ่ะถ้าสมมุติว่าท่านใดเนี่ยในปีนี้มีพระรหัสมีราหูมีพระเสาร์เป็นกาลกินีเนี่ย ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะความสัมพันธ์เขาเนี่ยราหูถึงเสาเสาถึงพระฤหัสพระฤหัสก็อยู่หลังของพระราหูก็ดันพระราหูได้นะครับนะฮะเขาเบียดหมายถึงว่าถ้าเขาดีเนี่ยเขาก็ ไปทางดีได้เขาถึงอ่ะเขาอยู่ติดกันเนี่ยนะครับ ถ้าเขาร้ายเนี่ยเขาเบียนเลยนะพระรหัสก็พระรหัสเถอะเบียนราหูได้เป็นเหมือนกันนะฮะราหูโดนพระรหัสเบียนพระเสาร์เป็นเหมือนกันนะครับพระเสาร์ส่งกำลังอ้าว งูกินหางอ่ะใช้คำว่างูกินหางอ่ะงานเนี้ยสามองค์เนี่ยอยู่ตำแหน่งเนี้ย จะเรียกว่าตำแหน่งแบบงูกินหางเลยอ่ะ ให้ใช้คำพูดนี้ได้เลย นะฮะถ้าท่านใดไม่เป็น เอาเป็นว่าจะเป็นสีหรือไม่เป็นสียังไม่เป็นไรอย่าเป็นกาลีสามองค์เนี้ยนะฮะเช็คด่วนเลย ถ้าไม่เป็นกาลี ปีนี้ สดใสเลยเพราะว่าส่งกำลังมาดีๆส่งถึงกันเนี่ย นะครับ องค์นี้กำลังจะย้ายเนี่ยก็ต้องเกรงใจสามองค์นี้บ้างแหละ จะมาร้ายแล้วก็กระไรอยู่จะมาร้ายกระไรอยู่นะฮะเขามากันดีๆอยู่เนี่ยต้องเกรงใจเหมือนกันนะครับนะฮะก็อาจจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีช่วยได้นะครับก่อนย้ายอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยเงินเป็นกาลีเอ่ยโดยเฉพาะ พระรหัสเป็นกาลีเนี่ยตัวเองเป็นกาลีเองเนี่ยมันจะเหนื่อยที่สุดแล้ว พระราหูเป็นกาลีก็อาจจะเจอ เพื่อนฝูงแย่ๆอะไรเงี้ย เพื่อนฝูงทำให้ลำบากอะไรเงี้ยสังคมทำให้แย่ๆอะไรเงี้ย อาจจะเป็นประมาณนั้นพระรหัสนี่เป็นเอกเลยอย่าให้เป็นกาลีเชียวงั้นก็เบียนกันหนุกหนานเลย นะครับประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยเนาะนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ